เด้อ
สวัสดีครับ มื้อนี้แม่ใหญ่อุมาพรสิมาเฮ็ดเมนูหยังน้อมื้อนี้
มื้อนี้ยายอูสิพามาป่นอีปูจ้า
อีปู
ป่นกันเลยจ้า อันนี้ยายอูคั่วไว้แล้ว หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกค่ะ
ครับ อันนี้
ใส่พร้อมกัน มันจั่งสิตำง่ายค่ะ นิดนึง ผงนัวค่ะ
อันนี้เมนูป่นอีปูเด้อครับ
แม่นจ้ะ มีป่นอีปู
ช่วงนี้อีปู
ช่วงนี้หน้าแล้ง อีปูสิมันเลยค่ะ อีปูมัน เอามาป่นแซ่บ ตำบักพริกแหลกแล้ว อีปูยายอูแกะไว้ค่ะ
อีปูแกะเรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่นเฮ็ดหลายอยู่เด้อครับ ส่วนหนึ่งสิเอาไว้กินกับตำบักหุ่งว่าซั่นอันนี้
แม่น สิไว้กินตำบักหุ่ง
อันนี้สิไว้กินกับตำบักหุ่ง
เขาก็เอามาตำให้มันแหลกซะก่อนนะจ้า
อันนี้น้ำปูที่เพิ่นต้มใส่น้ำปลาร้าไปแล้วครับ อันนี้เพิ่นสิเอามา
ปูเอามัน
แม่น มันสิมันดีครับช่วงนี้ปู
ตำให้มันละเอียดซะก่อนจ้า
โอ้ หอมกลิ่นกะปูกับบักพริก
หอม
มานำกันเลยบาดนี้
หอมเลยค่ะ
ป่นกะปู เมนูบ้านๆ คือเก่าล่ะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เสียงครกปองแลงปองแลงมาคือเก่า
แม่น
ได้ยินเสียงครกมันหิวข้าวโลด
หอมเด้ โอ้ย หอม
ครับ เป็นเมนูยามนี้ล่ะครับ ป่นกะปูเนาะ ป่นกะปู ลวกผัก
ป่นกะปู ไปซะแล้ว มันลวกผัก ขาดอย่างหนึ่งอยู่ บ่ได้คั้นส้มผักมื้อนี้
กะปู
เฮาก็ตำแหลกแล้วค่ะ
ตำแหลกแล้วครับ
บาดนี้เฮาก็สิเอาเครื่องปรุงใส่ค่ะ อันนี้น้ำอีปู
น้ำปู
ยายอูต้มไว้ ก็ใส่หมด
สีก็อันปานใด
ตามด้วยผงนัวจ้า ตามด้วยน้ำปลาจ้า ไม่จะเป่าใส่หมด หามันเค็มโพด
ป่นน้ำอุจุคือเก่าล่ะครับ บ่ได้ใส่น้ำหลาย
แม่นจ้ะ
น้ำอุจุก็คือน้ำแบบว่าพอคลุกคลิกนี่แหละครับ
ตามด้วยผักค่ะ
ผักใส่ป่นเนาะ ต้นหอม ผักชีต้นหอมจักหน่อย
แม่นค่ะ
เราก็สิบ่ใส่หลาย เดี๋ยวมันสิตัดกลิ่นอีปูเพิ่นว่า เพราะว่ามันสิได้หอมบักพริก หอมกลิ่นปูนะครับ
น้ำจุๆ เลยค่ะ
หิวข้าวแล้วครับ เอาตัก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 แบบนี้ หิวข้าวแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ป่นอีปู หอมห่วยห่วยมากเลยครับ
ห่วยๆ เลยค่ะ
หอมห่วยห่วย อันนี้เพิ่นจะเอาไว้จะกินกับตำบักหุ่งว่าซั่น ปูแซ่บเด้อครับ
ปูมันดีดีพี่น้อง
กับปู กับตำบักหุ่ง ยามนี้ครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่ง นี่ค่ะ บาดนี้หน้าตาป่นปู จะมีป่นปู มื้อนี้เพิ่นลวกผักอย่างหลายอย่างเลยครับ
ต้มบักเขือค่ะ บักเขือเก็บมาแต่สวน
อันนี้ผักแกนขม
ค่ะ ผักแกนขมเก็บมาแต่นา
อันนี้อ่อนๆ เลยครับ
อันนี้ก็เก็บมาแต่สวน
เมนูหน้าตาป่นอีปู
ป่นอีปูกับสิหน้าตาจังซี่ค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
ขอบคุณที่รับชมยายอูค่ะ
ครับ ค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ